สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ เกมยิงจระเข้นะครับผม โอเคไปกันเลย โอเคด่านที่4แล้วนะครับคุณ เราจะได้เจอตัวอะไรก็มาดูกันเลยนะครับ นี่แน่ <laughs> ยิงเลยอุ้ยนัดกับนี่แน่ ปืนเรากระสุนเยอะนะครับนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยโอเค นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เรียบร้อย ยิงไปเลย <laughs> กระสุนหมดกระสุนหมดดีโรดรีโรดนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อย ยิงไปเลยครับยิงไปเลยนี่แน่มาเยอะ มาเยอะ มาเยอะเกินนี่กระสุนหมด ระเบิดไป ระเบิดปีก กระสุนหมดนะครับคน กระสุนหมด กระสุนหมดแป๊บนึง พี่แป๊บนึงพี่เนี่ย <sighs> เกือบแล้วนะคุณ นี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ มายิงเลยนี่แน่นี่แน่เรียบร้อย เสียไป3นัด พี่อ้วนเอากระสุนมาจากไหนเยอะเกินยิงไปประมาณเกือบ 10-20 ลูกละ นี่แน่ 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 นี่แน่เฮ้ยกระสุน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหโดนไปแล้วนะครับ ลูกหนึ่ง โอ้โหพี่เต่าก็มาพี่เต่าก็มาพี่เต่าก็มา ยิงก่อนยิงก่อนยิงไปก่อนเลย ระเบิดเพลิงไปด้วย โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมด โอ้โหโดนไปอีก2นัด โอ้โห โอเคได้ระเบิดกับ ระเบิดเพลิงนะครับทุกคน โอเคไปกันต่อเลย โอเคเราจะอัพกระสุนเพิ่มนะครับทุกคนกระสุนเพิ่มอีก <laughs> มัน ยิงดีแล้วนะครับแต่ กระสุนได้น้อยเกินไปโอเคไปกันต่อเลย ด่านที่5นะครับ โอเค โอเค เฮ้ย โอ้ เขาระเบิดเราไปหมดเลยนะครับ ดูกันคืออะไรจระเข้ มีระเบิด เหรียญมีแปะ อุ้ยยุงมีพี่ยุง นี่เนี่ย นี่เนี่ย เฮ้ยพี่ยุงพี่ยุงโอ้ย ว่าจะ หยิบก่อนเลย พี่ยุงมา ยิงไม่โดนอีก โอ้ย ใส่ไปก่อนเลย ระเบิด โอเคใส่กระสุนก่อนนะครับ โอเค มาแล้ว ระเบิดไปเลย นี่ เยอะนะ โอเคอีกแล้ว <laughs> โอเค นี่แน่ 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 นี่แน่เรียบร้อย ระเบิดไปเลย ไม่โดนอีก โดน สวย ใหม่ละ โอเค สวย ตกแล้ว UFO โอเคไปกันต่อนะครับทุกคน โอ้โหเรามีแค่700นะครับเอาอะไรไม่ได้อีกแล้ว ก็โอเคครับ ไปกันต่อ โอเค นี่ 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 โอเค นี่ ตุยไป2โอเค ยิง ยิงไปดิยิงไปพี่อ้วนยิงไปอีก ยิงไปอีกอ้วน <laughs> พี่อ้วน โอ้ไฟเหรอ ลากไฟ โอ้ ใส่กระสุนไวโอ้สวย พี่อ้วน ใส่ไปเลย ยิงรัวปาน M16 ลูกกระสุน โอเค นี่แน่ ก่อนจะหมดเวลา ยิงได้เยอะที่สุด ใส่กระสุนเพื่อน4 3 2นี่ เนี่ยเนี่ยเรียบร้อย เนี่ย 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 เราก็ยิงกระจายไปเลยนะ ว่ามันโดนหมดเลยนะครับทุกคน ระเบิดไปอีก เนี่ย เนี่ย เฮ้ย เออ สวย ระเบิดเพลิง เฮ้ย ระเบิดสวย เกือบโดนบ้านแล้วนะทุกคน เนี่ย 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 รอแป๊บนึงนะครับ ใส่กระสุน เนี่ย เรียบร้อย โอเค โอ้โห ระเบิดเพิ่มไป สวย ระเบิดเพิ่มไป เอ้ย เอ้ย อุ้ย อุ้ย โดนไปสองลูก โอเค ได้ฮิวแล้ว สวย โอ้ ใกล้แล้วนะทุกคน นี่แหละ นี่แหละ ยิงไปเลย ยิงไปเลย ยิงหว่านไปเลย นี่ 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 เรียบร้อย อุ้ย ได้ปืน Uzi หรือเปล่าทุกคน โอเค ได้ 128 นัด โอเค ได้พริกอีกหนึ่ง เหรียญอีกหนึ่งนะครับ โอเค ก็เราจะอัพความแรงขึ้นอีกนิด แล้วก็อัพกระสุนเพิ่มนะครับทุกคน Uzi เพิ่มอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง โอเค โอเคครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบเกมนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับทุกคน จะมาต่อกันอีกนะครับ ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.